สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องเล่าเอ่อเรื่องหนึ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นตำนานเมืองของไทยก็ได้นะครับ กับเรื่องตู้โทรศัพท์สายด่วนคนตาย
สวัสดีค่ะ เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้ จริง ๆ คือมาจากข้อความส่วนหนึ่งเลยที่เล่าถึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญในเรื่องนี้ค่ะ เป้าหมายของเราก็คือเอ่ออยากจะลองสำรวจดูว่าแก่นของเรื่องมันคืออะไร แล้วอะไรที่ทำให้มันทั้งน่ากลัว ทั้งน่าติดตามขนาดนี้
ครับผม งั้นเริ่มกันเลยดีกว่า คือภาพจำแรกของเรื่องนี้เลยก็คือ ตู้โทรศัพท์สาธารณะสีแดงสดๆเลยนะ ตั้งอยู่ในซอยเปลี่ยวๆ ที่แบบรกร้างมาก
อืมฮึแค่ภาพก็ขัดแย้งกันแล้วนะคะ ซอยรกร้าง แต่ตู้ใหม่เอี่ยม
ใช่ครับ แล้วก็มีคำร่ำลือกันว่า ตู้เนี้ยมันไม่ใช่ตู้ธรรมดา แต่ว่ามันโทรไปหาเอ่อปลายสายที่ไม่ใช่คนเป็นได้
ค่ะ จุดนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจ ความไม่เข้ากันของสภาพแวดล้อมกับตัวตู้โทรศัพท์ที่ดูใหม่ สีแดงสดนี้มันแบบชวนสงสัยตั้งแต่แรกเห็นเลย ว่า เอ๊ะทำไมไปอยู่ตรงนั้น แล้วใครดูแลทำไมยังใหม่จัง
นั่นสิครับ ตัวละครหลักในเรื่องนี้ชื่อเอกครับ เป็นนักศึกษาแล้วก็เป็นพวกชอบเรื่องลี้ลับ เรื่องผีสางอะไรทำนองนี้อยู่แล้ว
อ๋อ มีพื้นฐานความสนใจทางนี้
ครับ คือหนึ่งเอกก็ขับมอเตอร์ไซค์เล่นไปเรื่อยสำรวจซอยนั้นซอยนี้ไปตามเรื่อง จนไปเจอซอยเปลี่ยวๆซอยหนึ่ง ซึ่งเขาก็ไม่เคยสังเกตมาก่อนนะ
ค่ะ
แล้วกลางซอยนั่นแหละครับ ที่เจอตู้โทรศัพท์สีแดงใบนี้ สภาพมันใหม่มากๆจริง ๆ ขัดกับรอบข้างไปหมดเลย
ตรงนี้เองเนอะที่ความผิดปกติมันชัดขึ้น แล้วมันก็ไปตรงกับเรื่องเล่าในกลุ่มเฉพาะใช่ไหมคะ พวกแบบเอ่อคนขับแท็กซี่ หรือคนที่เขาสนใจเรื่องลึกลับ
ใช่ครับ พวกตำนานเมืองที่เล่าเล่ากันมา ว่ามีตู้อยู่ตู้หนึ่ง ลักษณะแบบนี้เลย คือโทรออกได้แค่เบอร์เดียว ไม่ใช่เบอร์ปกติทั่วไป
ไม่ใช่เบอร์บ้านเบอร์มือถือ
ไม่ใช่เลยครับ ข้อมูลที่เราได้มาก็บอกว่า เอกลองกดเบอร์ตัวเอง เบอร์เพื่อน กดแล้วมันก็ขึ้นว่าเอ่อใช้งานไม่ได้หรือ out of service ตลอด
อืม เหมือนกับว่ามันถูกตั้งไว้เพื่ออะไรบางอย่างโดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ใช่ให้คนทั่วไปใช้แน่
ใช่ครับ ยิ่งทำให้มันลึกลับเข้าไปใหญ่เลย แล้วด้วยความที่เอกเป็นคนชอบเรื่องแนวนี้อยู่แล้วไงครับ พอเจอแบบนี้ปุ๊บ ก็ต้องขอลองหน่อย
ๆ อดใจไม่ไหวว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินเข้าไปในตู้เลย สัมผัสแรกที่เขารู้สึกได้คือ มันเย็นมาก เย็นแบบผิดปกติ เหมือนเอามือไปจับน้ำแข็งเลยทั้งๆที่อากาศข้างนอกก็ไม่ได้หนาวอะไร
โห บรรยากาศเริ่มมาแล้วนะคะ ความรู้สึกไม่น่าไว้วางใจ
ใช่ครับ พอลองกดเบอร์ตัวเองไม่ติดใช่ไหม เอกก็เลยเอาละลองทำตามเรื่องเล่าดู กดเบอร์มั่วๆไปเลยเจ็ดหลัก กดไปแบบไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
แล้วไงคะ มันติดหรอ
มันติดครับ หน้าจอมันขึ้นคำว่า connecting แล้วก็มีเสียงสัญญาณต่อสายดังขึ้นมาจริง
เฮ้ยจริงดิ จากตู้ที่เหมือนจะเสีย พอเป็นเบอร์มั่วๆดันต่อติด
ๆ ครับ และที่แปลกกว่านั้นคือ เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอตอนนั้นนะครับ มันเป็นเลข แปด หลัก ไม่ใช่ เจ็ด หรือ เก้า หลักแบบเบอร์ไทยทั่วไปเลย เอกก็งงๆจำไม่ได้ด้วยว่ากดอะไรไป
แล้วใครรับสายคะ
สักพักก็มีเสียงผู้หญิงรับครับ เสียงราบเรียบมาก ถามมาว่า ฮัลโหล ที่นี่คือสายด่วนค่ะ คุณโทรมาเพื่อต้องการอะไรคะ
โห คำว่าสายด่วนนี่มันตรงเป๊ะกับเรื่องเล่าเลยนะคะ เอกคงแบบช็อกไปเลยสิ
ก็คงทั้งช็อก ทั้งอึ้ง ทั้งอยากรู้ล่ะครับ ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจถามคำถามแบบลองของไปเลย ถามไปว่า ผม ผมอยากรู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับผมครับ
อือหือ ถามตรงมาก ต้องการคำตอบที่พิสูจน์ได้เร็วเลยนะ
ครับ ปลายสายก็เงียบไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตอบกลับมาเสียงเนิบๆ ช้าๆ แต่ชัดเจนว่า พรุ่งนี้คุณจะเจอหมวกใบเก่าค่ะ และระวังน้ำที่หกให้ดีนะคะ
หมวกใบเก่ากับน้ำที่หก ฟังดูมัน อืม เฉพาะเจาะจงนะ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น เหมือนเรื่องธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นได้เนอะ
ใช่ครับ ตอนแรกเอกก็คิดแบบนั้นแหละครับ ว่าคงเป็นเรื่องบังเอิญหรือคำพูดหลอกๆ อะไรแบบนั้น ไม่ได้ใส่ใจมาก
ค่ะ
แต่พอเช้าวันต่อมา ปรากฏว่าเอกลืมแว่นกันแดดไว้ที่ห้องจริง ๆ ครับ เพื่อนรูเมทก็เลยหยิบหมวกแก๊ปเก่าๆใบหนึ่งที่แขวนไว้ครับ โยนมาให้บอกว่าเอาไปใส่แก้ขัดก่อน
อ้าว เจอหมวกใบเก่าแล้วหนึ่ง
ตอนนั้นเอกก็ยังแค่ยิ้มๆนะ คิดในใจว่าโอ้โหบังเอิญจังวะ
แต่ยังเหลือน้ำที่หกอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นยังไงคะ
อันนี้ก็ตามมาติดๆเลยครับพอเอกเดินไปที่ลานจอดรถจะไปเอามอเตอร์ไซค์จังหวะนั้นพอดีมีคนงานก่อสร้างแถวนั้นเขาวางถังน้ำทิ้งไว้พอดีเลยครับ
ขวางทาง
ใช่ครับ เอกไม่ทันมองก็เลยเดินสะดุดถังน้ำนั้นเต็มๆเลย
แล้วน้ำก็หก
หกกระจายเลยครับ ตัวเอกก็ล้มลงไปกองกับพื้น ข้อเท้าพลิก เจ็บมากจนเดินแทบไม่ได้ สุดท้ายวันนั้นที่นัดเพื่อนนัดอะไรไว้ก็คือต้องยกเลิกหมดเลย
โห ถึงตอนนี้ไม่น่าจะใช่บังเอิญแล้วมั้งคะ เอกคงเริ่มรู้สึก เอ่อ ขนลุกจริงจังแล้วแหละ ถึงมันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตถึงชีวิต แต่มันแม่นเกินไปทั้งหมวกทั้งน้ำหกตามลำดับเป๊ะ
ถูกต้องเลยครับ ความแม่นยำนี่แหละที่มันน่ากลัว มันเปลี่ยนความสงสัย ความอยากลองของเอก ให้กลายเป็นความต้องการคำตอบที่แท้จริงแล้ว ว่าปลายสายนั้นคือใครกันแน่
ๆ ค่ะ
คืนต่อมาเอกก็เลยกลับไปที่ตู้นั้นอีกครั้ง
กล้ากลับไปอีกนะเนี่ย
แต่คราวเนี้ยเป้าหมายเปลี่ยนไปแล้วครับ ไม่ได้ไปลองของ แต่ไปเพื่อถามไปเอาคำตอบ
แสดงว่าความกลัวมันเริ่มมีมากขึ้น แต่ก็ยังอยากรู้มากกว่า
ครับ ก็กดเบอร์มั่วๆไปเหมือนเดิม มันก็ติดอีก เสียงผู้หญิงคนเดิมรับสาย เอกก็รวบรวมความกล้า ถามไปตรงๆเลย คุณคือใครกันแน่ ที่รับสายนี้คือใคร
แล้วปลายสายตอบว่ายังไงคะ คราวนี้ยอมบอกไหม
คำตอบที่ได้นี่สิครับ น่าขนลุกกว่าเดิมอีก ปลายสายหัวเราะเบาๆ เหมือนขำๆหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตอบว่า ฉันคือผู้รวบรวมข้อมูลค่ะ
ผู้รวบรวมข้อมูล
ยังไม่ทันได้ถามต่อเลยครับ เสียงนั้นพูดต่อทันที และฉันรู้วันสุดท้ายของทุกคนที่โทรเข้ามา
เฮ้ย อันนี้น่ากลัวจริง รู้วันสุดท้ายนี่มันยกระดับจากแค่คำทำนายเล็กๆ น้อยๆ ไปเรื่องความเป็นความตายเลยนะ แล้วผู้รวบรวมข้อมูลนี่มันหมายถึงอะไรกันแน่
เอกก็อึ้งไปเลยครับ แต่ก็รีบถามสวนไปทันที แล้วผมล่ะ วันสุดท้ายของผมคือเมื่อไหร่
กล้าถามเนาะ
เสียงนั้นตอบกลับมาชัดเจนเลยครับ คุณเหลือเวลาอีก เจ็ด วันค่ะ
เจ็ดวัน โห เหมือนโดนตัดสินชะตาเลยนะคะ จากเรื่องลองของกลายเป็นเรื่องนับถอยหลังสู่ความตายไปแล้ว แล้วมีอะไรยืนยันคำพูดนี้อีกไหมคะ นอกจากคำพูดลอย
มีครับ และน่ากลัวกว่าเดิมอีก คือหลังจากวางสายครั้งนั้น เอกก็ยังตกใจอยู่ พยายามตั้งสติ แล้วลองโทรกลับไปอีกทีทันทีเลย อาจจะอยากถามซ้ำหรืออยากหาทางแก้อะไรก็แล้วแต่
ๆ ค่ะ
แต่พอมันติดปุ๊บ สิ่งที่เอกเห็นบนหน้าจอ คือเบอร์โทร แปด หลักที่เคยเห็นตอนแรกสุดนะครับ มันลดลงเหลือแค่ เจ็ด หลัก
ฮะ หมายความว่าไงคะ ตัวเลขมันหายไปเหรอ
ใช่ครับ มันสั้นลง หลังจากนั้นทุกครั้งที่เอกโทรกลับไปที่ตู้นั้นอีก เบอร์โทรศัพท์บนหน้าจอมันจะสั้นลงทีละหลักๆตลอดเลย
จากเจ็ดเหลือหกเหลือห้า
ลดลงไปเรื่อยๆครับ เหมือนเป็นนาฬิกาจริงๆ ที่กำลังนับถอยหลังเวลาชีวิตที่เหลืออยู่ของเอกเลย
โหวิธีนี้มันบีบคั้นจิตใจมากเลยนะคะ การที่ต้องเห็นเวลาของตัวเองลดลงไปต่อหน้าต่อตาแบบเป็นรูปธรรมผ่านตัวเลขเนี่ย มันทำลายกำลังใจสุดๆเลย เอกตัวนั้นคงแบบสภาพแย่มาก
ตามเรื่องเล่าคือแย่สุดๆเลยครับ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ โดยเฉพาะช่วง สาม วันสุดท้ายนี่คือแทบจะสติแตก กลัวตลอดเวลา
ค่ะ
จนกระทั่งวันสุดท้ายครับ วันที่ เจ็ด มาถึง เอกก็แบบกลับไปที่ตู้โทรศัพท์นั่นอีกครั้ง ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำไม อาจจะเหมือนเป็นทางเลือกสุดท้าย หรือแค่ทำตามสัญชาตญาณก็ไม่รู้
แล้วเบอร์โทรศัพท์ล่ะคะ ตอนนั้นเหลือเลขกี่หลัก
เหลือเลขตัวเดียวครับ เลขหนึ่งโดดๆเลย ปรากฏอยู่บนหน้าจอ
เลขหนึ่ง
เอกกดโทรออก มือสั่นไปหมด เสียงผู้หญิงคนเดิมรับสาย แต่คราวนี้เธอเป็นฝ่ายถามก่อน เสียงเย็นๆเลย ถามว่า คุณพร้อมสำหรับการเดินทางแล้วหรือยังคะ
โห คำถามเหมือนสุภาพแต่ความหมายนี่แบบ ไม่เลยนะคะ เอกตอบไปว่าไงคะ
เอกแทบจะทรุดตรงนั้นเลยครับ ร้องไห้ออกมาเลย แบบหมดหนทางแล้ว ถามกลับไปว่า ทำไมต้องเป็นผม ผมทำอะไรผิด
ค่ะ
แล้วคำตอบที่ได้กลับมาคราวนี้ มันไม่ใช่เสียงผู้หญิงคนเดิมแล้วครับ
อ้าว เสียงเปลี่ยนไปเหรอคะ เป็นเสียงอะไร
ปลุกฉันให้ตื่น
รู้ที่อยู่ ปลุกให้ตื่น
เสียงนั้นพูดต่อครับ ทุกคนที่รู้ที่อยู่ของตู้สีแดงนี้ จะต้องกลายเป็นข้อมูลของฉัน
คำว่ารู้ที่อยู่กับปลุกให้ตื่น นี่มันเหมือนเป็นเงื่อนไขเลยนะคะว่า การที่เอกไปเจอ ไปรับรู้ถึงการมีอยู่ของมัน แล้วโทรเข้าไปพิสูจน์เนี่ย มันคือการไปกระตุ้นสิ่งนี้ขึ้นมา ส่วนคำว่าข้อมูลนี่ก็น่าสนใจ มันคืออะไรกันแน่ ถูกดูดกลืน หรือกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบอะไรสักอย่าง
ยังไม่ทันที่เอกจะได้คิดอะไรต่อเลยครับ ทันใดนั้น หน้าจอโทรศัพท์ก็กระพริบ และเลขหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นเลขศูนย์
เลขศูนย์
พร้อมๆกันนั้นก็มีเสียงผู้หญิงคนเดิมดังออกมาจากลำโพง บอกว่าการเชื่อมต่อล้มเหลว แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ
มีอะไรเกิดขึ้นกับตู้อีกคะ
ในวินาทีที่มันบอกว่าล้มเหลวเนี่ย ตู้โทรศัพท์ทั้งตู้ก็เริ่มร้อนขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยครับ กระจกตู้สั่นสะเทือนอย่างแรง แล้วก็มีเอ่อเส้นใยสีดำๆอะครับ ลักษณะเหมือนสายโทรศัพท์เลย แต่ดูมีชีวิต
ค่ะ
มันพุ่งออกมาจากทุกช่อง ทุกรูของตู้เลยครับ ทั้งช่องใส่เหรียญ ช่องคืนเหรียญ ตรงที่เสียบหูโทรศัพท์ พุ่งออกมาเป็นร้อยเป็นพันเส้น เข้ามารัดพันร่างของเอกอย่างรวดเร็ว แน่นมากๆ
โอ้โห
จนเอกกรีดร้องไม่ออก ได้แต่เบิกตาโพลงด้วยความเจ็บปวดความกลัวสุดขีด ก่อนที่ทุกอย่างจะ
เป็นภาพสุดท้ายที่น่ากลัวมากเลยนะคะ การถูกพันธนาการด้วยสิ่งที่เหมือนเทคโนโลยี แต่กลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัว
ครับ เรื่องก็ตัดมาที่เช้าวันรุ่งขึ้นเลย มีคนผ่านไปผ่านมาแถวนั้น ก็เจอเอกนอนแน่นนิ่งอยู่ในตู้ แจ้งตำรวจมา
ค่ะ
ตำรวจมาถึงก็ตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้น ก็พบว่าร่างกายมีลักษณะเหมือนถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตอย่างรุนแรงมากๆครับ แต่ที่มันแปลกคือ
คือมันไม่มีร่องรอยภายนอกเลยใช่ไหมคะ ทั้งที่เหมือนโดนไฟช็อตขนาดนั้น
ใช่ครับ ไม่มีรอยไหม้ ไม่พบแผลอะไรที่ผิวหนังภายนอกเลย แต่สิ่งที่มันประหลาดที่สุด และเป็นปริศนาที่สุดของเรื่องนี้จริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่สภาพศพเองครับ
แต่เป็นตัวตู้โทรศัพท์
ใช่ครับ ตู้โทรศัพท์สีแดงนั่นแหละ มันหายไปแล้วครับ
ฮะ หายไปเลยเหรอคะ
หายไปเลย ตรงที่ตู้เคยตั้งอยู่เมื่อคืนนะครับ เหลือแค่ฐานปูนเก่าๆ กับเสาเหล็กสนิมสนิมที่เคยยึดตู้เอาไว้แค่นั้นเลย ตู้ทั้งตู้หายไปแบบไร้ร่องรอย เหมือนไม่เคยมีอยู่ตรงนั้นมาก่อน
โห การหายไปของตู้นี่แหละค่ะ ที่มันตอกย้ำเลยว่านี่มันเรื่องเหนือธรรมชาติแน่ๆ มันทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานไปโดยสมบูรณ์ จับต้องไม่ได้ สืบสวนต่อก็ไม่ได้แล้ว
แล้วเรื่องเล่ามันก็ยังทิ้งท้ายไว้อีกนะครับ ว่ายังมีข่าวลือหรือเรื่องเล่าต่อๆกันมาในอินเทอร์เน็ต หรือในวงคนที่ชอบเรื่องลึกลับนี่แหละ ว่ากันว่า อาจจะมีใครสักคน
ค่ะ
ที่บังเอิญขับรถหรือเดินผ่านไปในซอยเปลี่ยวๆที่ไหนสักแห่ง ในคืนไหนสักคืน แล้วดันไปเจอตู้โทรศัพท์สีแดงแบบเดียวกันเป๊ะๆเนี่ย ตั้งอยู่อีก
แล้วถ้าคนคนนั้นเกิดสงสัยหรืออยากลองของแบบเอะขึ้นมากดเบอร์มั่วๆเจ็ดหลักเข้าไป
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะได้ยินเสียงผู้หญิงคนเดิมตอบกลับมาว่า ที่นี่คือสายด่วนค่ะ แล้วเบอร์โทร แปด หลักก็จะโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง เริ่มนับถอยหลังจาก เจ็ด เหมือนเดิม
เป็นวัฏจักรที่ไม่มีวันจบสิ้น รอเหยื่อรายต่อไป
ใช่ครับ เป็นการเริ่มต้นเรื่องราวแห่งความกลัวนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปเรื่อย
เป็นตอนจบที่แบบคลาสสิกของตำนานเมืองเลยนะคะ ทิ้งปม ทิ้งความรู้สึกไม่แน่นอนเอาไว้ ว่ามันอาจจะยังอยู่ อาจจะเกิดขึ้นอีกทำให้เรื่องมันถูกเล่าต่อได้เรื่อยๆ ไม่จบ
ๆ ครับ การคุยของเราวันนี้ก็พาไปสำรวจเรื่องราวตู้โทรศัพท์สายด่วนคนตายกันแบบเอ่อค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ตั้งแต่การเจอ การลองของคำทำนายที่แม่นเป๊ะ การนับถอยหลังสู่ความตาย แล้วก็บทสรุปที่ทิ้งปริศนาไว้เต็มไปหมดเลย
ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงผลของการไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เราไม่รู้จักจริง ๆ นะคะ แล้วก็พลังของเรื่องเล่าที่มันเล่นกับความกลัวพื้นฐานของคนเรา เรื่องโชคชะตา เรื่องความตาย
การเอาสัญลักษณ์ที่เคยใกล้ตัวมาก ๆ อย่างตู้โทรศัพท์สาธารณะเนี่ย มาผสมกับเรื่องลี้ลับคำสาปชะตากรรม มันลงตัวมาก ๆ เลยนะ
ใช่ค่ะ แล้ววิธีเล่าเรื่องอย่างการใช้ตัวเลขที่ลดลง หรือคำทำนายที่ดูเหมือนธรรมดา แต่กลับแม่นยำเนี่ย มันสร้างความกดดันทางจิตใจได้ดีมากเลยนะ ทั้งกับตัวละครในเรื่อง ทั้งกับคนฟังด้วย
แต่จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่ได้คำตอบจากเรื่องเล่าอยู่ดีนะครับว่า จริง ๆ แล้วตู้สีแดงนั้นมันคืออะไรกันแน่ แล้วผู้รวบรวมข้อมูลอ่ะเป็นใคร เป็นผี เป็นปีศาจหรือเป็นอะไรกันแน่
นั่นสิคะ เรื่องเขาจงใจทิ้งไว้ให้เป็นปริศนานะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะ หรือบางทีเรื่องแบบนี้มันอาจจะไม่ได้สำคัญว่าคำตอบคืออะไร แต่อาจจะสำคัญว่ามันสะท้อนอะไรในใจเรามากกว่า
อืมหมายถึงยังไงครับ
ก็อาจจะสะท้อนความกลัวต่อสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ อย่างโชคชะตา หรือความอยากรู้อยากเห็นที่มันมีอยู่ในตัวทุกคน ซึ่งบางทีมันก็นำไปสู่เรื่องร้ายๆได้เหมือนกัน หรือแม้แต่คำว่าข้อมูลในยุคนี้ การกลายเป็นแค่ข้อมูลมันอาจจะสะท้อนความกังวลลึกๆ เกี่ยวกับตัวตนของเราในโลกดิจิทัลได้ก็ได้นะคะ ก็น่าเก็บไปคิดต่อได้หลายแง่มุมเลยค่ะ